วันนี้นะครับผมเดินสายมาเอาเอกสารจ้า
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มารับเอกสารนะคะจากพี่คนนึงนะคะ
ใช่
ที่เขาสมัครทริปลาวแล้วก็ทริปจีนเราทริปลาวเนี่ยมันสบายๆอยู่แล้ว แต่เราจะพาทุกคนไปดูว่ารถแบบไหนละกัน แล้วก็เป็นคนแบบไหนดีกว่าที่สมัครไปจีนกับเรา
และคนแรกที่เรามาสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยเป็นสมาชิกเขาเรียกว่าเที่ยวกับเรามาตั้งแต่ลาวใต้ซาปาคือทุกทริปที่เราเปิดทริปนะครับผมนี่ก็คือพี่เปิ้ลกับพี่กิ๊กเองครับผมสวัสดีครับ อ่านี่เลยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถามหน่อยครับแล้วทริปนี้คือพี่จะเอาคันไหนไปจีนบ้างครับเพราะว่าเราอ่ะคือเป็นคาราวานที่เขาเรียกว่ามันไม่จำกัดอายุรถไง
เราจะมีคออะไรที่ไปได้
อ่าใช่เหรอเห็นบ้านคุณก็รถเต็มบ้านเลยนะเนี่ย
นะ ใช่นะ ขับเป็นอยู่คันเดียวครับคอคันอื่นตั้งโชว์เฉยๆ
อ่า อ่าเราถึงเป็นวีคอร์สตัวเป็นขับสี่ใช่ไหมครับ
ขับสี่ฮะ
อ่าคือเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมไปลุยหิมะแล้วไหมพี่
พร้อมเลยยางก็พร้อม
อ่า ยางก็มีแบบมีมัดบวกสโนด้วย
มีมีครับมี
ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมมียางขาย
ยางฟรี
โอเค
<laughs>
นี่เลยเราถึงอยากจะถามว่าทำไมตัดสินใจมาร่วมทริปกับ Precha ขนาดนี้ครับพี่เราเรียกได้ว่าตั้งแต่ลาวใต้เลยเราเรียกได้ว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องผมเลยเนี่ยเราต้องขอบคุณมากก่อนเลย
อ่า ผม ครับว่า
แล้วพ่อเดี๋ยวก่อนจะด่า
ใต้นี่รอบสองมาด้วย
ก็
อ่าไปรอบสองแล้วด้วย
ก็ก็สนุกนะสนุกนะมีอะไรแปลกใหม่ด้วย
อ่า
อ่าไปกับ Precha ไม่ค่อยผิดหวังไม่ฝนตกก็ตกหลุมอ่ะ
อือ
สองอย่างไม่ก็ลูด
ผู้จัดผู้จัดน่ารัก
โอ้ ขอบคุณครับคือทริปนี้นะครับเราผมบอกเลยคือจะไม่ใช่เป็นทริปที่เป็น Precha พาไปลำบากนะครับเพราะว่าเรานอนโรงแรมดีๆทุกคืน
อ่ะ มีโรงแรมแล้ว
เราอาหารมีทุกมื้อ
อ๋อเยี่ยมฮะ
ใช่เลยครับผม
ปกติไม่มี
มีฮะแต่แต่จะกินลำบากนิดนึงฮะนั่งกลางฝนนั่งกลางพายุกินตื่นเต้น
แล้วถึงตอนนี้พี่เตรียมตัวยังไงบ้างครับถึงทั้งรถและก็ร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงที่เราไปเขาเรียกได้ว่าอาจจะมีช่วงเจอหิมะบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเดินขึ้นเขาด้วยนะ
ชิวๆไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
ชิวๆไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
ชิวหมด
มีอะไรเตะใส่รถไป
<laughs> ก่อนจะออกเดินทางก็จะเตรียมตัวอย่างเช่นก็ไปเข้าศูนย์ก่อน
อ่า
ให้เช็คระบบเบรกระบบน้ำมันของเหลวต่างๆในรถ
ครับ คือเขาเรียกว่านับหนึ่งใหม่หมดเลยแล้วอะไรที่มันเอ๊ะใจอยู่ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นเราก็ทำใหม่ให้หมดใช่ไหมครับเช่นเครื่องจะพังเราก็เปลี่ยนเครื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ เอ้ยอันนั้นไม่ใช่ Precha ฮะต้องเปลี่ยนรถแล้วครับอย่างนั้นน่ะ
ทริปเนี้ยหลายๆคนเขาก็ลังเลไงว่าแบบว่าเฮ้ยรถเรารถเก่ามันไปได้หรือเปล่า
ไปได้นะเพราะหลายๆทริปที่ผ่านมาก็ก็รถเก่าก็เยอะนะ
อ่าเยอะเลยแหละ
ก็ก็ไปกลับสบาย
อ่า
สบายเลยไปกับ Precha ไม่ต้องกลัว
service ดี
ครับผม
สวิตดีฮะสวิต
อ่า
service ดีมาก
ดี
แล้วผมบอกเลยว่าเป็นทริปที่อบอุ่นแน่นอนนะผม
เห็นเลย Precha คาราวานนะคะ ไปกันมาแล้วค่ะทั้งไทยลาวเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ทำอันใหม่ให้เขานะคะ เอาแค่สติกเกอร์จีนมาแปะตรงนี้ให้อย่างเดียวพอนะคะ ประหยัดงบอ่ะทุกคน <laughs> นี่เดี๋ยวมาดูค่ะว่าจริง ๆ แล้วคนที่จะไปคาราวานกับเรานี่คือใครก็ได้นะคะ แต่ว่าสองคนนี้นะคะพี่เปิ้ลพี่กิ๊กนี่ระดับเก็บแต้มคาราวานค่ะทุกคน
เก็บแต้มเรา
ดูจากเสาถ้าสูงขึ้นไปอีกนี่คือเต็ม แต่ว่าพอดีไม่ถึงเขาเที่ยวกันมาตั้งแต่เรายังไม่เริ่มขับออฟโรดเลยนะคะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปสนุกกัน